สบายดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน กินข้าวปะทะส้มพี่น้อง ตำหมากหุ่ง ปิ้งปลาทู โอ้ ผู้ใดลาบแจ่วมาน่
ะ เฮานี่แหละก้อย
คักขนาดเนาะ
มากินนำกันพี่น้อง โอ้ย ลุงฮ้อนใจจะขาดเด้ ว่าเห็นบ่อยู่บ้านน่ะ แก้เสื้อรอบ้านน่ะ นักเลง บ่แม่นนักเลง มันฮ้อนใจจะขาด โอ้
นั่นแหละ นั่งไปโลด แถวนั้นแหละ กิน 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 มาเถินเฮ้ย ยองย่อยองแย่แถวนั้นแหละ พอดีกันอยู่ดอก ผู้นั่งเทิง ผู้นั่งลุ่ม ยองย่อ
บ่ออกมา เอาเตียงน้อยออกมา
นี่แล้ว ผู้ยองย่อ ผู้ยองแย่ไปนำ กินเลย กินเลย
มา มา เข้ามา
เอาเลย เลย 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 กินคือกันนั่นแหละ เอาเลย เอาเข้าก่อน เข้าไปนั่งโลด คอยเบิ่งก่อน นั่งโลด นั่งโลด นั่งได้ก็นั่งโลด
มา มา เข้ามา
จับมากลางๆ พี้ติ แนวกิน เออ จับมากลางๆ พี้ เอาออกซะก่อนอันนี้เนาะ
มาแล้ว แต่โรงเรียนบ่ได้เข้าตอนแลง
เออ จับมานั่น คือ นี่ซ้อนกัน คันอยากอันนั้นก็เอาออก เออ คันบ่อันนั้นก็เอาออก เอาไปเคยเนาะ เอาไว้กลางนี่ ตำบักหุ่งนะ ไว้กลางนะ เออ นั่งปิ้นหน้ามาทางนี้เลย
แบ่งไว้นะ
เออ แบ่ง แบ่งมันจั่งตรงกัน ขออนุญาตจับเด้อ อ้าว นี่ไว้
ช่วงอยู่นาเฮาก็ได้หาคือกันได้
แบ่งไป
บ่มีทางลงไป ลูกประวานเขาอยู่ห่าง
เอาขึ้น นั่ง นั่ง นี่นั่งปิ้นหน้ามาทางนี้ บ่เคยบ่ บ่เคยบ่ คันปิ้นหน้ามาทางนี้ บ่เคย เอา บ่เคย
เออ จะไป
พู้นก็ได้ซะ เอาตามเคย ขึ้นไปลุง พี่หมุนมา ขอโทษขออภัยพี่น้อง อ้าว ขึ้นไปไกล
กินบ่ข้าวกับปลาทูลูก
กินโลด
ข้าวกับปลาทู
บัดสิลงยังสิปั้นนะชุมพร
เอาเป็นหยัง
ก้อยแจ่วนะ
มันยังบ่หิว
ก้อยให้มันเหลือ
ผมก็กินบ่
เออ
มันแล้วแล้วมันหวาน มันสิแซ่บกว่าเฮาก้อยกินโลด
แม่น แม่น
ยืมรถลงไปเอาขาตั้งให้เด้อนี่
เออ ไปเอาโลด ไปเอาโลด ขึ้นนั่งเทิงติลุง ขึ้นนั่งคือตะไคร่นะ
โอ้ย ว่าได้กินข้าวมาก็แล้วแล้ว
พากันขึ้นนั่งเทิงโลด
บ่ได้กินแล้ว
เอ้ย เอ้ย ใส่สุดจานนี่
ก่อนนะ
วันนี้เด้อ
พัดว่านั่งลุ่ม โอ้ย
เดี๋ยวเขาไปเอาผ้ายางเลย
นั่งเทิงโลด
ผมบอกไปกินอยู่ตลาดเฮือน มันเป็นเตียงใหญ่
ย้ายหม่องบ่
ตากแดดโล่งๆ เลย
นี่แล้วมันจึงเย็นเนาะ
โดย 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 โดย
ขึ้นนั่งเทิงเอาออกซะนี่นะ ขึ้นนั่งเทิง
เอาลุงแล้วสิกินอยู่กับไปย้อนนี้ลุง
กินกันอยู่บ่ โอ้ย อย่าไปกิน ขึ้น ขึ้นลุง ขึ้นนั่งเทิงผู้ ขึ้นนั่งเทิงผู้ พอหำขึ้นนั่งเทิงผู้ กิน กินบัดนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว
อันนี้ อันนี้ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว จะเอาแล้ว
มากินหยังกันเดี๋ยวนี้ ลิ้นไปลิ้นมา
สวัสดีครับพี่น้องค่ะ
แนวกินข้าวแซ่บบ่
ให้อยู่แนวกินข้าวแซ่บ
แนวกินข้าวแซ่บ ลูกบ่ได้ขาดตัวนี้ร้อยเอ้ย แต่ละมื้อนะ
นี่ลุงนายนั่งเทิงนี่ อย่าไปนั่งลุ่ม
เอามาที่ตั้ง
อยู่ใช้ตั้งนะ
อยู่แล้ว ล่าง
โอ้ยเนาะ
นั่งใส่ก็นั่งได้ เขาเย็นๆ แน่นี่นะ
นั่งเทิงนะ นั่งเทิง
โอ้ย บ่ต้องจกมา กินเลย กินส้มตำหุ่งซื่อๆ เค็ดแจ่วแล้วกินมะขามหมดเป็นเท่าใดหน่วยเด่น
เย็นๆ โอ้โล่งดี
เย็นเด้ หกสาม
เอื้อยนั่งยองๆ เอาโลด
เอ้ย ได้ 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 เย็นๆ เอา สบายดีเด้อ ป้าลุงเด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
ลุงก็ขึ้นนั่งหั่นน่ะ เอา นั่งมาหาพ่อบักหำน่ะ
นั่งนี่เอา
โอ้ เถิงอยู่บ่
อันนี้นั่งนี่ สักหน่อย
นั่นมันรถเดียว
เออ เอาไหมลูก เอาไหม
ขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวยังมีขี้ไก่
เปิดโลดนะข้าวนี่
เอามากิน บักหำสิกินบ่ปลานี่ กินกับข้าวบ่
มาเด้อพี่น้อง
แม่ยังอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ย
นั่งรถลูกเอ้ย นั่งตรงไหนก็ได้
เอาบ่ถึง
อ๋อ อยู่หั่นแล้ว หั่นแล้ว นี่มีอยู่พี่ลูก พี่ก็มี ฮะ พี่ก็มี นั่งรถ
ก็มีที่ดีนะ
หมากหุ่งกกเดียวออกเจ็ดซอง
นั่นนะ
มันหักละซองหนึ่งมื้อนะ
เออ มันปิดอะไรเนาะ
เออ นี่
ก็ว่าอยู่
โอ้ย นี่ตัว
มันแนวมันอยู่แล้ว โอ้
ป้าเอื้อยบ่ได้ปิดนะ
เป็นคนเอาไว้เด้อ
มันบ่ปิด เออ
กูบ่ได้เป็นคนเอาไว้
เฮามายื้อเอาอันจานน่ะ ไข่หมูบางอ่างอยู่
มันก็บ่ไหว
เฮายื้อเอาจานมาตักอันเจียวหวาน เอา
ของแซ่บบ่ปิดไว้ดีๆ เนาะ
ไป
มาเลย เฮ็ดติบ่เห็น เอา
ป้าเอื้อย ไปใหม่ เอาตัวใหม่มากิน
หมอหามนี่มากินกับเลี้ยงเพื่อนสองคน
อีแม่
อ้วนกับอันนั้นดิ อันนั้น
หมอหาม
เขาไปเอาผ้ายาง
ของบ่กินเขาว่าเขาบ่ทันอยาก
ฮะ
ก็บ่
เฮ็ดหยัง กินโลดมึงน่ะปลาทู
กินแล้วไหม
หมอเตรียมน้อยแล้วอันนี้แล้ว ลุงเสียมาเขาเรียนนี่กัน หมอเตรียมน้อย มันยากนี่
มาเข้าเลยลุงเอ้ย มันง่ายเลย
ลุงก็ตื่นมาบ่ได้อยู่เด้อ เกี่ยวหญ้าให้งัวกับเวียก โอ้โห
เกี่ยวหญ้าไว้เขาก็ โดย โอ้ย เสียดายเด้เนาะ ใช้บ่วงมาพลิกขึ้นดู
ได้บ่วงอยู่ใช่เลย
มีดอกอยู่ลุ่มนะ
ขบวนนั้นได้ยัง
มาตีตลอดบ่ไก่เจ้า แล้วก็ไป
ปลาทูแพะเขาเลยยุบ ปลาทู
มันจับไปเลย
เฮ้ย น้อยกินข้าวก่อน
กินข้าวคำเดียว
กินข้าวก่อน
เอาเว้ย เอาไปทางนั้นอีกแน่ ปลาทูนี่ทางนั้น
โอ้ หลายหลาย ลงหลาย กินโลด กินโลด
อ๋อ กิน กิน กิน
บ่พอจังจื้อไปดอก
กินอยู่ไหมล่ะ บ่ กินข้าวก่อน
ป้าไปใส่บ่น่ะ
ไปนำงัว อีแม่เรามากินแล้ว เราบ่ได้เอางัวขวมติป้าเอื้อย
บ่นะ เรา
งัวอยู่แถวนี่
แถวภายใต้เนี่ย
ก็ยังว่าพร้อมเสียบก็ยังว่า
จะได้เท่าเฮาเบิดดอกก็ยัง
บ่เกิดปีนี้
เบิดแล้ว
หลายปีเลยนะ
เกิดอยู่
ปีแล้วนี่เกิดใด
ปีแล้วนี่เกิดอยู่บ่
เป็นงูเป็นงูเนาะ
เกิดอะไรไปไกล
เกิดปีแล้วนี่ มีปีนี้
พวกเกิดพวกนึกว่าเกิดตั้งแต่ปีใหญ่ๆยัง
ปีกายนี่ก็เกิดให้ก็ไล่ปีกายนี่ จ่อยก็มาเอา
แล้วจ่อยแหงลง
เสียเอาเมื่อหน้าพระหวยได้พร้อมเสียยิ่งกว่าหื้อขึ้นแล้วก็ไหลมาลงรถ ผูกแส้ไว้อีก
โอ้โหยังไงอยู่เจ้าของงัวเจ้าของหน้ามาแล้วเอาลงมา
บ่เกี่ยว
ผู้พาผู้เอาลงก่อน
พี่นี่ได้กินเท่าสามเทื่อ
ลุงก็มากบ่ลุง
แม่น้ำให้มันหมด
พอกินได้เนาะ
แต่เก่าตลาดมันที่สว่างแล้วเขาขายหลาย
มันนี่ได้ตลาด
ขายเยอะเขา
ก่อนรถมันบ่อยากแล้วเขารถ
น้องเสียบเสียบให้เขานะ
คนหากินแต่เหยื่อมัน
มื้อนี้นะแม่หามละหาบริกิน
บ่บรรยาย
ตัวหาคนไหนเนาะ
เจ้าว่าหัว
เหยื่อหลายๆมันน้อยก็บักหลาย
มันจะขึ้นเนื้ออยู่
สถานหัวห้อยแล้วบ่แซ่บคนนั้น
ขึ้นเนื้อก็ จะลงมาแบบ ดีแตก ข้ามนะ เข้ากูแปลง
เขาจะแจกมื้อนี้บ่
เพื่อเขาจะแจกอยู่ไส
แม่
มาแล้วเขาจะแจกข้างบนนะ
แม่น้ำให้มันเบิด
ไปหยินเอาไปหยินเอาบ่อยู่กับตาพวก
วันที่ 5
ที่ได้ขึ้นอีกแล้วนี่เนาะ
บอกมันขึ้น
โมไว้เรียบร้อยเลย
มันไกลเนาะ
เอามาเอาลงไปยื่นก้อนมา
ถ้ามันใกล้ก็บ่ว่าดอกว่า
เอากับมาแรงกูได้แน่นี่ก็
แล้วเป็นน้ำยื่นช่อแล้วพระเจ้าจะมามีรถแต่ค่ะ
บัวที่เจ้าเอ้ยสมัคร
เราอยากให้ไปอีกว่ะ
เราบ่ท่านอยากให้มา เราอยากให้อยู่จนแล้วงานเลย จังลงเธอเดียว
ไปแล้ว
ไปเกาหลีบ่เท่ากับเจ้า
แม่นี่
ไปเกาหลี
แต่ว่าแล้วน้องก็บ่อยากไปเกาหลีกัน
ไผ
มากรุงเทพ
ไผ
ตะเลิก
มาได้อายุ
โอ้โห
อายุบ่ทันได้
5 ปีขึ้นไป
แม่นี่
เอานี่จับดี
บ่เป็น นั่นเทื่อกันเนาะขั้นจำหนึงก็บ่อยากให้ไปมันไปแล้วมันไกลนี่แหละ
ๆมาไปมันผัดบ่ได้มาโลดได้เนาะ
เออ
ฮอดกำหนดสมมุติว่า8 เดือนกับ8 เดือน
ก็บ่ได้มาเด้อ
รับกำหนด
เอาบัตรขอบช่องไป
ถ้าเฮาร่างกายบ่สมบูรณ์
มันต้องเอาใบขอบทองใบหน้าไปค้ำไหน เอาที่ดินไปค้ำในลุงเอ้ยบ่แม่นว่าที่ธรรมดา
เจ้าเดีย
เขาต้องมีเอกสารยืนยันโดยแบบ
แม่ที่คันได้กันไปเนาะ
บ่คือไปกรุงเทพ
หมอส่งได้ไปน่ะ
ไปแล้ว
จนได้ทำงานล่ะ
มากรุงเทพไป
พุทธศิลป์เราเห็นขี่รถวานซื้อ
ขี่รถเมื่อวานเมื่อชื่นนี่ใช่
อย่างว่าแล้วหมาไปถึงนั่นนะ
ไปทำงานแล้วหมอส่งน่ะ
มาเฮ็ดหยัง
จากเห็นแต่หมอนนท์เอาลงติ๊กตอก
ไปนำกันบ่
เดือน 2 เพิ่นไปนะ เพิ่นได้สัมภาษณ์ผ่าน
จังว่าเพิ่นว่าสิขึ้นมาเกี่ยวข้าวแน่
ยังได้สัมภาษณ์บ่ผ่าน
ทางเบิ่งว่าสิมาใส่กับสงกรานต์เพิ่นว่าแล้วแต่ลูกลูกว่า บ่ยากพี่ๆ เพิ่นจัดการเองว่ะ
ของหมอสัมภาษณ์ไปตั้งแต่ข่าวพอหมอทันเสียเนาะ
พอแล้วลูก น้ำอัดลมนะ
เขาย่านเขาโตนมาเลย เขาก็เลยทำใบอันนั้นไว้
แม่
เพื่อรับประกัน
เออ เพื่อรับประกัน เดือนย่านบ่ฮอดกัน
เดี๋ยวบ่มีเงินใช้หนี้เด้
เออ 7-8 เดือนเด้
ย่านบ่มีเงินใช้หนี้ เขาก็เอานะไปประกัน
เขาเจ้าสิออกให้ก่อนเด้ ช่วงไปนี่เนาะ
เขาเจ้าว่าไปรอบแรกนั่นเขาออกให้ก่อน แต่ไปรอบที่ 2 เขาออกเอง
โอ้
เดี๋ยวเฮาเคยได้ตัวนี้ เดี๋ยวเฮาฮู้ทิศทางแล้ว ดี บ่กันบวมก็บ่ได้
บ่ ไปรอบแรกก็คือว่า เขาว่าคันผู้มีเงินก็ออกเองโลดได้
บ่ได้เขาว่า
คือว่าตาเพ็งว่า คือว่าออกเองก็ได้
ตาเพ็งก็เขาออกให้ อยากออกเองแล้วเขาบ่ให้
มีแต่เอาที่ดินไปจำไว้ซื่
อ ว่ามื้อนั้นได้เบิ่งคลิปก็คือแต่ว่า
ไปบ่เฮา
บ่ผ่าน ตั้งแต่เจ้าสิไป บ่
อย่าเฮ็ดลูก
เดือน 10 บ่ได้จะได้มา
อันนี้แล้วพอดีแล้วข้าว
ดำนาแล้ว
ดำนา
แล้วข้าวเดือน 10 นะ เดือนนี้ก็เดือน 10 นี่ มันก็สองสามมื้อ พอดีแล้วข้าว
ไปเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ฮอดเดือน 8 เนาะ เดือน 9 เดือน 10 แต่เอาไปเดือน 2
พอดีแล้วข้าว
พอดีบ่ได้ดำนาเลยปีนั้น
ข้าวเขาจักสิได้เกี่ยวหรือบ่ คันมันบ่มีฝนนะ เขาแล้วแล้ว
เจ้าบ่ได้มาดำนา คันได้ไปน่ะ
โอ้ เพราะว่าในบ่เทื่อย งั้นเอาก็สิขอถามแบบว่า อยากไปประเทศนอกนี่แบบว่ามีความแบบว่าตั้งใจอยากได้หยังแน่นะ ว่าอยากไปหรือว่าอยากไปเบิ่งซื่อๆ
ไปเบิ่งบ่ได้เด้ลุงเอ้ย
เออ ไปหาประสบการณ์
มันต้องได้เฮ็ด
สาธุแม่เนาะ ไปถืกดำนาน่ะแม่เนาะ
โอ้ย เขาว่าไคแล้วคันไปถืกดำนานะ แนวเฮาเป็นแล้ว ข้อยอยากพ้ออยู่ อยากไปถืกดำนาไถนาน่ะ ไคแล้วเฮาเป็นแล้ว
เขามีรถดำอีน้อง
บ่แล้ว บ่เห็นบ่อัน
มันดีนะ บ่ไคเนาะ เฮาเป็นเลย
พารถกะปีนเท่านั้น
เนาะลุงเนาะ
แม่นๆ
ผัวสาวติวเว้าหั่นน่ะ เอ้ยกองมาเว้านะ หมอหนึ่งนะ
เขาสิคุมเฮา
เว้ากันบ้าน
คันแนวอื่นนะเขาคุมเฮา คันดำนานี่ โอ้ย ลำมาแล้ว แนวเฮาเป็นเลย
แม่น
กูน่ะค้านดำนา เฮ้ย กูเลยสิไปทำงานเกาหลี อันเว้ากันมื้อสิไปน่ะ ไปยังไปเจอดำนาอยู่ว่าซั่น หมอค้านดำนาน่ะ
โอ้ย
ดีแล้ว ดีแล้ว
เออ แนวเฮาเคยเป็นเลยเนาะ
ว่าบุญล้มทับตัวนี้
โอ้ย ยามได้ไปแล้วไปเฮ็ดแนวอื่น ผู้เฮ็ดบ่เป็นนั่นติมันอุก
แม่น
อันนี้แนวเฮาเฮ็ดเป็นแล้ว โอ้ย สบาย
เออ สบายเลยดำนา
โอ้ย ว่าสิว่าสบายก็ของดี กูอยู่ดำนาอยู่เฮือนกูดีกว่าเด้ ว่าสิว่า
บ่แล้ว อยู่พุ้นมันก็ได้เงินหลาย
ก็มื้อนั้นหมอปุ้ยลงว่า หยังเนาะ ทำงานก็ได้หยุด ก็หยุด เป็นจังหวะนี้แล้ว ถ้าเบิ่งมันสัมภาษณ์มาแล้ว
มันสิได้มาแล้วได้ แม่อีเดือนน่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้หยุด เขายืนทำมื้อมาเฮานะ ลำบากมาว่ะ อากาศมันฮ้อนใช่บ่ อากาศฮ้อน
อากาศฮ้อน
ไปสูบหยัง
มาหามีเขาไหมมา
คันบ่หาผ่าห้องมันบ่ได้มันลอยแหละ หากบางสูบน่ะอยู่ทางน่ะ บางสูบน่ะอยู่ทางนั้นหาผ่าห้องเอา
ไปหาประสบการณ์เนาะ คือว่าแล้วอยู่ประเทศลาวเฮาก็กรุงเทพก็ได้ไปแล้ว
หัวกอกมันนั่นรวม
ถ้าเพิ่นเคยไปกรุงเทพเด้อ
เทพ
เคยเป็นงานไทยเด้อ
ไปกรุงเทพท่านเนี่ยบ่ท่านเคยไปอยากไปเกาหลี
เออบ่ทันไปกรุงเทพบ่เท่าเจ้า โอ้
บ่เคยไปเฮ็ดงาน
เคยไปแต่ตอนเพิ่นอยู่ศาสนา ตั้งแต่เพิ่นเป็นพระบ่
เป็นเณร
เออเป็นเณร
ถ้าอาวจนว่าเว้าง่ายว่าเที่ยวกันเที่ยวลงจนทางอยู่เป็นโศก
บ่เคยไปเฮ็ดงานแต่เคยไปขึ้นยนต์
จนว่าอย่าเลยจนว่า จนว่าบ่อยากไป
บ่ได้ก็ไปเฮ็ดงานเขาแต่ขึ้นยนต์เนี่ยครับ
ไปล้อเล่น แต่ข่อยยังสิไปอยู่เกาหลี ข่อยอยากไป เปิดหูเปิดตาคือกัน
มาแล้วนะหนู
เอาหยัง
ร้อย
ทั่วแล้วลุงซะดูมาเยี่ยม ยังบ่อยากไปเลยว่ะ เงินดีอยู่สุขภาพบ่ค่อยดี
ยังมาเขียว
ถ้าเกิดว่าเฮาเจ็บเป็นได้บ่ฮอดเดือนมันสิได้มาแพงกว่าเก่าอีก
แม่
บ่ได้มาแล้วลุงเอ้ยคันไปเกาหลีน่ะคันไปกรุงเทพได้มาคันไปเกาหลี
บัดลุงคนอยากกินหมังเรื่องไหนได้
บ่เขาเจ้าก็ตรวจได้ลุงคันมีโรคเขาบ่ผ่าน
เขาไปตรวจสุขภาพอยู่ตอน
โอ้
คันมีโรคร้ายมันบ่ผ่านได้
เขาสิขึ้นสวรรค์
เขาบ่ได้ให้ไปได้เขาเอาแต่คนสุขภาพดี
โอ้
ไปตรวจ
เจ้าก็กวดคักแน่ได้ เห็นว่าก็ไปก็ได้
ตรวจรอบหนึงบ่ผ่านนี่ปุ๋ยเนาะ
รอบสองคือพัน
ยังก็สิเอาอันน่ะบ่มาห้อง
รอบแรกเครื่องตรวจบ่ดี
ข่อยไปป่าไปดงนะ เป็นวัดเป็นไอ้ก็บ่ค่อยเจ็บโตเห็นบ่มืออยู่
ล่าเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี